รวมทุกประเด็นนะครับ แล้วก็รวมทุกเรื่องที่มนุษย์เงินเดือนอย่างพวกเราต้องรู้ โดยเฉพาะมาตรการล่าสุด ของการลดหย่อนภาษีที่เรียกว่า Easy Receipt นะครับ ก็ช็อปแล้วได้เงินคืนต้องทำอย่างไร เงื่อนไขเป็นอย่างไร อะไรได้หรือไม่ได้ เดี๋ยววันนี้มาติดตามกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยฮะต้องเท้าความนะครับไอ้มาตรการตัวนี้เนี่ยที่เป็น Easy Receipt เนี่ยจริงๆแล้วในปีที่แล้วก็มี ในช่วงต้นปีเช่นกัน ใครที่ได้ใช้สิทธิ์ไปแล้วเนี่ยก็คงจะพอเห็นละว่าเฮ้ยมันใช้ยังไง แล้วก็ได้ประโยชน์ในส่วนไหนบ้างนะครับทำไมสรรพากรถึงต้องมาโปรโมทมาตรการ Easy Receipt แล้วใบไอ้ใบกำกับภาษีใบเสร็จอะไรต่างๆทำไมต้องมาอยู่ในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มันก็มีเหตุผลนะครับ เพราะว่า สรรพากรก็ต้องการให้มันง่ายสะดวกโปร่งใสนะครับ ไอ้พวก ใบเสร็จใบกำกับภาษีอะไรต่างๆ ที่ในในอดีตเราต้องเอามา สแกนส่งสรรพากรในการเป็นเอกสารเพื่อแสดงเห็นว่าเฮ้ยเราขอลดหย่อนภาษีในเรื่องนั้นเรื่องนี้ เดี๋ยวนี้ ไม่เอาละเขาก็เลยบอกว่าเอางี้ผู้ประกอบการนะครับที่เข้าข่ายตามเงื่อนไข ในเรื่องของ Easy Receipt เนี่ยเมื่อเราไปซื้อของซื้อสินค้าบริการของเขานะครับรายละเอียดข้อมูลต่างๆ มันก็จะถูกนำส่งสรรพากรไปทันทีเลย นั่นหมายความว่าเวลาเรายื่นภาษี ในปีถัดไปนะฮะอย่างตอนนี้เราถ้าเราใช้สิทธิ์ปี หกเจ็ด การยื่นในปี หกแปด เนี่ยข้อมูลดังกล่าวที่เราได้ซื้อเรื่องของช็อปแล้วได้เงินคืน แล้วก็ Easy e-receipt เนี่ยมันก็จะไปอยู่ใน การยื่นภาษีของเราโดยอัตโนมัติ มันก็สะดวกครับ จริงๆแล้วสรรพากรก็ฉลาด เพราะเขาก็ต้องการ track แล้วเนี่ยว่าเออมันถูกต้องไหมไม่งั้นการเอาเอกสารที่มา ส่งแบบแมนนวลมันก็จะมีความยุ่งยากในการตรวจสอบแล้วก็ล่าช้าไอเราเองก็อยากได้ ลดหย่อน คือเร็วๆนะมันก็ไม่ทัน ก่อนจะไปถึงรายละเอียดว่า ซื้ออะไรได้หรือไม่ได้ ผมอยากให้พวกเราทำความเข้าใจเรื่องนี้กันซะก่อนเรื่องเงินเงินทองทองนะครับ ไม่อยากให้เราหลงกลเรื่องของการเน้นในการลดหย่อนภาษี โดยลืมไปว่ามันมีภาระทางการเงินเกิดขึ้นด้วยนะครับ เอากันตรงไปตรงมาก่อน มาตรการนี้แม็กซิมัมมันคือ ห้าหมื่น บาทใช่ไหมครับ การที่เราจะซื้ออะไรในมูลค่า ห้าหมื่น บาทเนี่ยเราต้องมาดูก่อนว่าฐานภาษีของเราเนี่ย มีมีฐานภาษีอย่างไร ฐานภาษีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะมีไล่ตั้งแต่ สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบห้า นะครับ สมมุติว่า เราเนี่ยเป็นคนที่มีฐานภาษีน้อยๆนะฐานภาษีน้อยสมมติห้าเลยแล้วกันอะ แล้วเราต้องการใช้สิทธิ์ตัวนี้นะครับ สมมุติว่าเราห้าใช้สิทธิ์นี้เต็มข้อเลยก็คือ ห้าหมื่น นั่นหมายความว่าเราจะได้ภาษีคืนประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าหมื่น ก็คือ สองพันห้าร้อย เอง เท่ากับว่าสมมุติเราซื้อโทรศัพท์หนึ่งเครื่องนะครับที่ราคา ห้าหมื่น บาท เราจะได้ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนลดที่เป็นเงิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นมันมาจากมาตรการของเอ่อ Easy E-Receipt ที่เราจะได้ คืนจากสรรพากร คุ้มหรือเปล่า อาจจะไม่คุ้มนะครับลองมาดูใหม่ลองมาดูใหม่อีกสักตัวอย่างหนึ่งถ้าฐานภาษีเรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะ และเราใช้หลักการเดียวกันก็คือเต็มข้อที่ ห้าหมื่น บาทนะครับ นั่นหมายความว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าหมื่น มันก็คือ เอ่อ อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าหมื่น ก็คือ หนึ่งหมื่น นั่นเองนั่นหมายความว่าเราก็จะได้ภาษีคืน หนึ่งหมื่น บาทจากสรรพากรจริงๆภาษีที่เราถูกหัก ไปเรียบร้อยแล้วในแต่ละเดือนนั่นแหละ สรรพากรเขากักไว้ก่อนแล้วเราก็ไปขอคืนนะครับจริงๆมันก็คือเงินส่วนของเรานั่นแหละนะฮะอันนี้ถ้ามาดูสูตรนี้โทรศัพท์ ห้าหมื่น สมมุติ เราก็จะได้ส่วนลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือหายไป หมื่นหนึ่ง นั่นเองก็เท่ากับว่าถ้าคิดแบบตรงไปตรงมาก็คือสินค้าชิ้นนี้ก็คือซื้อมาได้ที่ราคา สี่หมื่น บาทแต่มันจะไม่ได้ส่วนลดณวันที่เราซื้อมันจะไปได้คืน เป็นส่วนของลดหย่อนภาษีในปีภาษีถัดไปนั่นเองนะครับ อ่าแล้วถ้าเกิดเราฐานภาษีเต็มข้อเลยนะซึ่งเป็นคนกลุ่มน้อยในประเทศไทยก็คือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกลุ่ม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ พูดง่ายๆก็คือได้ discount สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าหมื่น บาทก็คือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็ลองดูแล้วกันว่า คุ้มหรือไม่ฐานภาษีของเราอยู่ตรงไหนนะฮะถ้าฐานภาษีของเราอยู่ตั้งแต่ระดับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเช่นเงินเดือนอยู่ประมาณ ห้าแสน ขึ้นไปนะ หรือว่าฐานภาษีอยู่ ยี่สิบ หรืออยู่ ยี่สิบห้า ถ้า ยี่สิบห้า นี่เงินเดือนเกินล้านขึ้นไปเนี่ยเงินเดือนที่รวมแล้วทั้งปีนะครับ หรือว่าเรียกว่าเงินได้กันแล้วกันนะจากทุกช่องทางเนี่ยผมว่าน่าจะคุ้มเพราะว่า เปอร์เซ็นต์ที่ได้จากการ ลดหย่อนเนี่ยมันสูงนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็สูงแล้วนะ ยี่สิบ ก็ไม่ธรรมดา ยี่สิบห้า นี่สุดยอด สามสิบห้า นี่เทพเลยนะฮะ ดังนั้นอยากให้มองตรงนี้ดีๆว่าอย่าหลงกลเพราะว่า เรารู้ว่าเราอยากมีของที่เราอยากมีอยากได้แต่ว่าถ้าฐานภาษีเรามันมันไม่ได้สูงมากแล้วก็ต้องมาซื้อของ เพื่อหวังส่วนลด โดยเฉพาะของชิ้นนั้นมันมูลค่า สี่ห้าหมื่นบาทเนี่ยมันก็อาจจะกระทบ กับ รายรับรายจ่ายเราได้เราอาจจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาหรือว่าถ้าบอกเอ้ยอยากจะผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆมันก็ไม่ควรถูกไหมครับงั้น ก็ต้องดูด้วยอย่าเน้นเพื่อจะเอาผลลัพธ์ของการแค่ได้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีนะครับอย่าลืมว่าเงินต้นมันก็ต้องหาเหมือนกันแต่ถ้าเรามีแผนที่จะต้อง ใช้จ่ายอยู่แล้วนะครับว่าเอ้ยมันมีของที่เราต้องซื้อมีของที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับงั้น ได้เลยนะฮะ คราวนี้มาพูดถึงรายละเอียดบ้างว่าอะไรได้และไม่ได้และเงื่อนไขเป็นอย่างไรนะครับมาตรการนี้เนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งที่ผ่านมานะครับหมดเขตก็คือสิบห้ากุมภาพันธ์นี้นะครับ ของสำหรับปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เงื่อนไขเนี่ยก็คือว่า maximum ห้าหมื่น บาท แต่อย่างที่เล่าให้ฟังก็คือต้องไปดูฐานภาษีของเราประกอบด้วยนะครับ แล้วก็โดยผู้ประกอบการนะครับ ร้านค้าต่างๆ จะต้องมีใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปแบบที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะ ก็ e-tax invoice นะครับ แล้วก็ and e-receipt นั่นเอง ก็อย่างที่อธิบายไปตอนต้นแล้วนะครับ คราวนี้คนที่ใช้ประโยชน์นี้ได้เนี่ยก็ต้องเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับ บุคคลธรรมดาเท่านั้น นิติบุคคลห้างหุ้นส่วนใช้ไม่ได้นะครับนะฮะอ่ะกรณีนี้มาดูกันไปว่ามีกรณีไหนบ้างที่เราจะใช้ได้นะครับ หนึ่ง ถ้าเราไปซื้ออาหารในโรงแรมนะฮะ สามารถเอามาลดหย่อนเป็นค่าซื้อสินค้าและบริการในประเทศได้หรือไม่ อันนี้ตอบว่าได้ครับผม เพราะว่าถ้าโรงแรมนั้นเนี่ยสามารถออกใบกำกับภาษีเต็มรูปในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับ e-tax invoice เนี่ยก็เราก็สามารถเอามาใช้กับมาตรการนี้ได้เช่นกันนะอย่างเช่นปีนี้เรามีแผนนะครับ อยากจะพาครอบครัวไปกินข้าวมื้อดีๆอ่ะบุฟเฟ่โรงแรมดีๆ สักที่หนึ่งนะฮะถือว่าเป็นการเลี้ยงปีใหม่ อันนี้ได้เลยนะครับ เราก็สามารถใช้สิทธิ์ตรงนี้ได้นะครับ แต่อย่าลืมว่า หนึ่งใบเสร็จใช้ได้กันหนึ่งสิทธิ์ก็คือหนึ่งคนเท่านั้น จะเอาใบเสร็จสมมุติว่าโอ้โหกินมื้อนี้ไป แปดเก้าพัน แล้วทุกคนอยากจะได้เอาไปลดหย่อนภาษีบ้าง แล้วมาแบ่งบิลกันไม่ได้นะต้องต้องหนึ่งบิลหนึ่งคนนะครับนะฮะหนึ่งหนึ่งใบกำกับภาษีหนึ่งคนนะครับ ค่าซ่อมรถล่ะนะฮะเอามาเป็นค่าลดหย่อนในการซื้อสินค้าและบริการในประเทศได้หรือไม่นะครับสำหรับมาตรการนี้เขาบอกว่าค่าซ่อมรถได้นะครับ หากเป็นการซ่อมและค่าใช้และมีค่าใช้จ่ายในในการซ่อมเนี่ยต้องอยู่ในระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบห้ากุมภาพันธ์นะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องเช็คผู้ประกอบการด้วยว่าสามารถออกใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบให้กับเราได้หรือเปล่า อันนี้น่าสงสัยแล้วก็น่าสนใจนะครับ เรื่องของการซ่อมรถนะเพราะว่าคงต้องดูศูนย์บริการนะครับ ผมคิดว่าถ้าเป็นอู่เล็กๆเนี่ยอาจจะทำตรงนี้ไม่ได้นะฮะงั้นก็ต้องเช็คด้วยว่ารถที่ท่านขับ รถที่พวกเราใช้ยี่ห้ออะไร โทรไปสักคลิกศูนย์บริการถ้าจะเอารถไปซ่อมเอารถไปเข้าศูนย์มีไหมนะฮะ e-tax invoice แล้วก็เข้าร่วมมาตรการเรื่องนี้กับรัฐบาลหรือเปล่านะครับ เพื่อเอาเอาความชัวร์นะครับ Easy e-receipt นี่แหละนะฮะถัดไปนะครับ เรื่องทองทองอ่าการซื้อทองรูปพรรณสามารถนำมาหักลดหย่อนเป็นค่าซื้อสินค้าและบริการในประเทศได้หรือไม่ เนื่องจากมาตรการนี้ต้องการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในประเทศ ดังนั้นคำว่าในประเทศเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญ ซื้อทองได้ไหมปีใหม่แล้วอ่ะเก็บทองนะเขาบอกว่าได้ สามารถพวกเราสามารถเอามาหักลดหย่อนเพื่อซื้อ เพื่อซื้อสินค้าได้ก็คือทองหักได้นั่นเอง เฉพาะค่ากำเนิดนะตามมูลค่าที่เสียภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับเขาบอกอย่างนี้ว่า หากผู้ประกอบการออกใบใบกำกับภาษี ในเรื่องในรูปแบบที่เป็น e-tax invoice ได้ก็จบนะครับอันนี้มีรายละเอียดนิดนึงที่ต้องเข้าใจนะครับหักได้เฉพาะค่ากำเนิดนะค่ากำเนิดนั่นหมายความว่ากรณีที่เราจะซื้อทองเนี่ยได้ก็จริงแต่ต้องเป็นทองรูปพรรณคราวนี้ในทองรูปพรรณเนี่ยมันก็จะมีแบ่งค่าทองกับค่ากำเนิดค่ากำเนิดก็ไม่กี่ตังค์หรอกตรงนั้นแหละเอามาหักลดหย่อนได้แต่ถ้าเกิดเป็นการซื้อทองคำแท่งเนี่ยไม่ได้ นะครับจริงๆถ้าผมส่วนตัวมองเงื่อนไขนี้นะไม่คุ้ม นะครับไม่คุ้มแต่ถ้าเกิดสมมุติว่า อชอบหรือว่ามีความตั้งใจ จะซื้อทองอยู่แล้วก็ไม่ว่ากันก็ถือว่ามี ส่วนที่เป็นค่ากำเนิดที่เราสามารถเอาไปลดหย่อนได้นั่นเองนะครับ อ่ะไปเที่ยวกันบ้างนะครับการซื้อค่าแพ็กเกจทัวร์ท่องเที่ยวในประเทศนะครับ สามารถนำมาลดหย่อนได้หรือไม่คำตอบก็คือได้ครับผมแต่ต้องเป็นการเที่ยว ท่องเที่ยวที่เกิดขึ้น ในช่วงหนึ่งมกรา ถึงสิบห้ากุมภาพันธ์นะครับโดยก็ต้องเช็คด้วยว่า ผู้ประกอบการบริษัททัวร์บริษัทท่องเที่ยวดังกล่าวนั้นน่ะเขาสามารถออกใบกำกับภาษีแบบ e-tax invoice ให้เราได้หรือเปล่าด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราจะฟาวอีกนะฮะบางทีเฮ้ยคิดว่าได้เงี้ยเอาสุดท้ายเสียสตุ้งสตังไปเป็นหมื่นแล้วก็อ่ะไม่ได้สิทธิประโยชน์ในการลดหย่อนภาษีนั่นเองนะครับ กรณีไปเที่ยวเพิ่มเติมถ้าเกิดจ่ายค่าที่พักโรงแรมหรือว่าจ่ายค่าบริการนำเที่ยวนะจ่ายพวกไกด์อะไรต่างๆในระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบห้าสามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนได้ไหมนะครับก็คือได้นะครับก็เช่นเคยขอให้อยู่ในกรอบ ที่ถูกต้องตามมาตรการหนึ่งถึงสิบห้าแล้วก็ต้องเช็คผู้ประกอบการด้วยว่าออกใบ กำกับภาษีเต็มรูปแบบแบบ e-tax invoice ให้เราได้นะจะได้ไม่พลาดนะครับ คราวนี้มาเรื่องของปัจจัยสี่จริงๆมันก็อยู่ในปัจจัยสี่นะค่าสาธารณูปโภคค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ ค่าใช้จ่ายต่างๆเหล่านี้ สามารถนำมาลดหย่อน ได้หรือไม่นะครับคำตอบคือไม่ได้ครับไม่ได้อันนี้ไม่ได้ตัดไปเลยนะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นสิ่งที่ไปกระตุ้น นะเศรษฐกิจนะมันเป็นค่าใช้จ่ายที่เราต้องจ่ายอยู่แล้วนะครับนะฮะ โอเคแล้วมีเพิ่มเติมอีกก็คือว่า อะไรบ้างที่ไม่ได้อีกนะก็คือกลุ่มไม่ได้แล้วคราวนี้ ถ้า ใช้บริการ สิ่งที่เราบอกไปเบื้องต้นว่าได้แต่หลังสิบห้าไปแล้วก็เอามาใช้ประโยชน์ไม่ได้นะครับก็ถือว่าหมดช่วงของมาตรการ กรณีที่มีการซื้อประกันชีวิตประกันวินาศภัยนะครับประกัน life หรือ non life นะฮะประกันสุขภาพ ประกันรถยนต์เอามาหักเป็นค่าลดหย่อนซื้อสินค้าและบริการในประเทศได้หรือไม่ไม่ได้ครับ กลุ่มประกันเนี่ยไม่ได้นะฮะเพราะจริงๆแล้วประกันชีวิตประกันสุขภาพเนี่ยมันก็มี part หนึ่งในเรื่องของการลดหย่อนภาษีของเราอยู่แล้วเนาะ แต่ส่วนของประกันรถยนต์เนี่ยไม่ได้นะครับ ส่วนเรื่องของเจ็บป่วยค่ารักษาพยาบาล ค่าทำศัลยกรรม นะฮะทำฟงทำฟันอะไรพวกนี้รวมหมดนะ นำมาลดหย่อนเป็นค่า ซื้อสินค้าบริการในประเทศได้หรือไม่นะครับ ใช้กับมาตรการนี้ไม่ได้นะฮะงั้นเจ็บป่วย ต้องใช้เงินต้องจ่ายเงินอันนี้ก็จะเอามาลดหย่อนไม่ได้นะครับ ส่วนคนที่ชอบซื้อบัตร พวกบัตร voucher อะไรต่างๆ gift voucher บัตรของขวัญนะครับ หรือบัตรซื้ออาหารโรงแรมบัตรเติมเงินค่าโทรศัพท์ สินค้ากลุ่มนี้ทั้งหมด ก็ไม่สามารถนำมาใช้ในมาตรการนี้ได้นะครับ ก็ นี่ก็จะชี้ให้เห็นนะว่าอะไรได้หรือไม่ได้บ้างแล้วก็ตอนต้นก็ได้เล่าให้ฟังไปแล้วว่าเรื่องของประโยชน์ของฐานภาษีคราวนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมที่อยากจะให้อีกนะครับพอดีผมเห็น มีห้างสรรพสินค้าชั้นนำหลายที่นะครับที่ออกมาตรการ ประกาศเลยว่าเออ เข้าร่วมมาตรการ Easy Receipt สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็หลายๆที่ก็จะมีโปรโมชั่นด้วยนะฮะสำหรับใครที่สนใจจะไปช้อปปิ้งอยู่แล้วเนี่ยผมว่าก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีทางหนึ่งเพราะว่าชัวร์ เขามีมาตรการนี้แน่นอนงั้นการซื้อสินค้าและบริการอะไรต่างๆเนี่ย มันน่าจะปลอดภัย กับการลดหย่อนภาษีกับการยื่นภาษีกับเอกสารที่จะต้องส่งไปที่สรรพากรแล้วก็เห็นบางที่ อย่างสยามพารากอนก็ดีนะฮะเขาก็จะมี เพิ่มเติมส่วนลดให้ด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยที่มีรายชื่ออยู่ ที่บอกว่าเข้าร่วมมาตรการนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเดอะมอลล์ทุกสาขา Emporium Emquartier M Square นะครับพารากอนนะฮะแล้วก็กลุ่ม ที่อยู่ใน เครือวันสยามนะครับนะฮะก็ไปได้สยามเซ็นเตอร์สยามดิสคัฟเวอรี่นะฮะ แล้วก็เซ็นทรัลโรบินสันแมคโครบิ๊กซีโลตัสจะเห็นว่า ใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับก็ ลองดูได้ครับไปที่นี่ปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าเขามีมาตรการรองรับแล้วน่าจะมีป้ายติดชัดเจนสินค้าอะไรได้ไม่ได้ก็เจ้าหน้าที่น่าจะทราบนะฮะแล้วเราก็จะได้มั่นใจว่าการลดหย่อนภาษีปีนี้ เราได้ใช้หลักการและเหตุผลในการเลือกซื้อสินค้าที่จำเป็นจริงๆและได้ใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีอย่างถูกต้องนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ จะซื้อจะหาจะใช้อะไรเนี่ยก็ขอให้มีหลักการและเหตุผล อย่าหวังแค่ได้ลดหย่อนภาษีแต่ต้องกู้หนี้ยืมสิน มาใช้นะครับซึ่งตรงนั้นมันอาจจะไม่ไม่ไม่ดีนะนะครับ ใช้กับสิ่งที่จำเป็น หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์นี้ ดีเดย์นะครับอ่ะโชคดีนะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆจะมาเล่าสู่กันฟังก็ติดตามกันได้ในตอนต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ